สบายดีพี่น้องเนาะตอนนี้เราก็ลุยนะลุยป่าลุยดงเขามาหาแม่นางหลาน้อยกับเอื้อยเพิ่นผู้เพิ่นบ่ค่อยอยากสมประกอบไปได้เนาะกับอีตนเพิ่นมี
เด้เพิ่น
มี เอฟ ซี ให้ซื้อเครื่องมาให้
อ๋อหอดหอดไว้อยู่เนาะ
นี่เซากึ่มก็แปลกใจเนาะ ถามน้องถามน้องหลาน้อยว่าเป็นน้องหลาน้อยคือคือนุ่งแต่เสื้อตัวเก่าเนาะพี่น้องเพิ่นมีเสื้อตัวตัวเดียวเพิ่นว่าเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็บัดนี้เซากึ่มก็อยากอันนี้
อย่า ส่งส่งตัวเดียวอีก
แม่นบ่ได้บ่ได้ว่าเพิ่นเด้ออันนี้พวกเนี้ยเซากึ่มถามว่าจังคือนุ่งส่งขาสั้นเบิ่งพี่น้องแข้งขาโปกมันนี่เฮ็ดเวียกหลายผู้ ขาจนด้านพี่น้องผู้ลงคนว่าน้องหลาน้อยจัดสากว่าซั่นอันนี้ขอขอโทษขออภัยเด้อ
เบิ่งมือกับฮู้คนประหยัดเนาะ
ที่สกึมต้องโฟกัสในซุ่มเพราะว่า อยากอยากไขค่าของใจเนาะที่ว่า หลายๆคนถล่มดราม่ามาว่าน้องหันสร้างภาพหรือว่าจัดสากว่าคนถูกมันบ่แม่นถ้าคนบ่ถูกเดี๋ยวเบิ่งเด้อพี่น้องขอโทษเด้อขอโทษเด้อหน่อยนะเด้อ ดูสกึมเป็นยังในแข้งขานี่
ลม
ล้ม ล้มเฮ็ดเวียกหรือล้มไปไสเดี๋ยวนี้
ลมเฮ็ดเวียก
อืมมีมีมีส่งขายาวอันบ่มีบ่จังคือนุ่งแต่ส่งขาสั้นถามแน่
มีตัวเดียว
มีตัวเดียว โอ้ยนี่สกึมแล้วเพิ่นมีเครื่องนุ่งสกึมก็บ่ได้ซื้อมาให้เนาะมื้อหน้าได้ซื้อมาให้เด้อ เฮ็ดเวียกซอยแม่ขยันขยันดุมันเด้อ
อันนี้ซื้อซื้อมาแต่เอื้อยเพิ่นมันบอก
แม่ซื้อให้เอื้อยเพิ่นเดี๋ยวมื้อหน้าสกึมซื้อมาให้ไปลงไปหาแม่ไป
ครับ
ไปแต่อีต้นเด้อพี่น้องเอ้ยเบิ่งลูกอย่าพึ่ง ฮะ เปิดไฟแน่สว่าตะวันเพิ่นเปิดบ่เป็นบ่ตั้งนอกฮะโอเคได้เลยพี่น้อง โอ้พี่น้องเอ้ยบ่มีเครื่องเสื้อก็เก่าๆเด้อพี่น้องเอ้ยเสื้อเพิ่นน่ะเก่าๆเด้อเบิ่งแข้งเบิ่งแบบจนแบบ จนสีซีดแล้วก็เปื้อนนะพี่น้องอันนี้คือแบบว่าเบิ่งให้เบิ่งสภาพน้องละน้อยเนาะ ห้ามามื้อนั้นกับเพิ่นกระนุ่งตัวนี้แหละพี่น้องมามื้อนี้กระนุ่งตัวเก่าอีกพี่น้องเอ้ยโอ้เป็นแต่อีตนอยู่ได้นี่ได้ พานางละน้อยมาตามหาแม่เอ้ยเพิ่นอยู่ตรงหน้ากำลังลกกลางหับจ้างเนาะพี่น้อง มาถ่ายคลิปเบิ่งว่าชีวิตการเป็นอยู่เพิ่นจังได ทุกข์แท้บ่มีคนดราม่ามาหลายคนเนาะว่าเพิ่นกะบ่ค่อยทุกข์อันนั้นนี่ซั่นซะ แต่จังไดดอกว่าน้องๆนี่เป็นคนแบบว่า เกเรบ่บ่ดีบ่เนาะหลายคนก็บอกเข้ามาเนาะอาจจะเป็น บางคนมาคอมเมนต์กับอีสากับว่าแมนเย็นคนมาซอยกับว่าแมน ทางที่จริงแล้วก็ทุกข์ยากลำบากอะไรเด้อพี่น้องก็เลยพามาหาแม่เพิ่นเนาะ แม่ผู้ทงให้ทงหน้ากำลังรับกำลังลกกาหับจ้างอยู่น้องละน้อยพาไปผู้ แต่อีต้นเด้อพี่น้องไอ้แข้งขาก็มีแต่แป้วแต่แมงเพิ่นบ่มีเครื่องบ่มีส่งขายาวเพิ่นว่า มีตัวเดียวเพิ่นว่า เว้าเว้าเว้าก็บ่ได้ว่าแพ้เที่ยงกับซ้ำลูกซ้ำเต้าเฮาเนาะ นางเป็นเด็กน้อยบ่ค่อยจักควมหยังไรเดียงซาอยู่พี่น้องเอ้ย ต้องบอกต้องสอนเอาหั่นจ้ะ พวกเขาบ่หลานี่
โอ้หน้าเพิ่นเป็นหน้าหมานน้ำเนาะฝนตกแล้วมีน้ำโลด
อืม อันนี้บ่น่ามานั่นตุตะวัน
แม่น
บ่แม่นนั่นบ่ได้เอื้อเพิ่นมาก็ได้ล่ะป้ายัง ให้เอื้อเพิ่นปิดก็ได้ป้า ผมบล็อกผู้ ไปนี่คือตัดผมบล็อกนี่ ฮะ มักบ่งามบ่รู้จังได
เกิบได้มีจะบ่เกิบกะ
มื้อไหนพี่น้อง
เหมือนมีอันเดียวกิ่งเดียวนี่บ่เกิบแตะ
เกือบอีแตะ ใส่เกือบอีแตะพี่น้องเอ้ยแต่อีตนมื้อไหนแข้งขากะ
อืมนี่แหละ น้องเพิ่นน่ะทุกข์ก็ดีเนาะ
สำลูกสำเต้าเฮานั่นแหละเฮ้ยให้ก็ฮู้ว่าการเป็นอยู่
แม่น
คะแนนว่าจะฮู้
เบิ่งการแต่งตัวเพิ่นก็ฮู้
ถูกแท้ในเบิ่งตีนเบิ่งมือก็ฮู้เนาะ
เบิ่งการแต่งตัวเพิ่นก็ฮู้
เพราะว่าการที่ว่าเขาเฮ็ดเวียกเขาเฮ็ดหยังนี่เสื้อนี่ ถ้าว่าเห็นตัวจริงเนี่ยเก่าๆได้พี่น้องเอ้ย
แม่น
ดีในกล้องนี่อาจสิสีใสเนาะเพราะว่าสีสีกล้องมันใสแมน
สีก็งามเนาะ
เบิ่งเกิบ คะแนนพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ป้าลุงเนาะที่อยู่ต่างประเทศเห็นคลิปจะซอยเรือน้องหลาน้อยก็ติดต่อมาได้เด้อพี่น้องเด้อซอยเรือเป็นอีหยังกระหับเบิดเนาะเขาจะเป็นสะพานบุญให้เพิ่น ถ้าเกิดไปเบิ่งคลิปแรกที่ว่าเพิ่นให้เนาะในคลิปที่ว่าเพิ่นบ่มีเงินอยู่ ก็จะเป็นคลิปตรงนั้นเนาะที่ว่าผู้ใหญ่ให้เฮามา ป้าผู้
อาจจะมีคือไปสงสารเนาะมีส่งมีเสือมีอะไรแล้วมาแจกมีมาเลย แจกให้เพิ่นเป็นการเพิ่นการแพร่
โพดโพพี่น้อง
อ่าเรียกว่าเป็นอาหาร อาการ
กินข้าวแล้วบ่น้องหลาน้อยเจ้านะ กับหยังน่ะ
กินกับมาม่าที่ซื้อมาให้
น้องหลาน้อยเนาะพี่น้องเพิ่นกำลังลกก้าซอยแม่เพิ่นให้เวียกก็เป็นได้อ้าไวอีหลีผู้ผู้ป้าผู้ผู้
ไปเอาของรถเด้อ
เสียแต่เพิ่นบ่มีคุบบ่มีหมวกเนาะ
เตะมาทันทีเพิ่นถือสไลด์เด้อ
แต่หมวกกับพวกเด้อ
สไลด์ไปตรงข้างก้นนะ สไลด์ไปตรงข้างก้น
ตกซอยกันเนาะผู้ละมัดสองมัดก็ได้เติมกันพันสองพัน มีความอยู่ล่าเนาะ
เบิ่งสิฮะ สิให้ เอฟ ซี เบิ่งว่าน้องหลาน้อยเฮ็ดเวียกเป็นแท้บ่หรือว่าขี้ตัว
แม่นเฮาเฮากินเป็นก็ต้องเฮ็ดเป็นเนาะ
พูดพี่น้อง
อ่านางเบิ่งเพิ่นโลกาก่อนทุกคนเลย
เออนั่งละนั่งวางเด้อจะเปรียบขี้ต้มคือโลกเด้อผู้พี่น้องผู้
กล้ารับจ้าง ได้เงินคือกระต้มขนมให้ลูกได้ซื้อของกิน
เด้อ เอาคัก
อืม ช่วยชื่อเขาชื่อของกินเนาะ
โดย คอยว่าน้องลาน้อย
ลาน้อยมาลูกอยู่พี่ลูก
ลกง่ายอยู่บ่บ่ได้โปรดปานใดบ่
ง่ายอยู่
พี่ก็ได้อันน่ะ มาพี่น้อยมาพี่มาใกล้เอื้อยเจ้าพี่
เพิ่นคือบ่ดูดน้ำเข้าให้แน่เนาะบ่เทง่ายเนาะ
บอกคนแล้วว่าเพิ่นยังบ่ได้มาดู
แบบนี้มันก็เหนียวติด
ลกลงเอื้อยนี่ ลกบนเอื้อยลกโลดนี่ ให้ เอฟ ซี พี่น้องป้าลุงโรคเป็นอยู่บ่ เลือกกินเป็นอย่างเดียว
กินอยู่เนาะหลาน้อยเนาะ
น้ำหาย
กินเป็นอย่างเดียว
ไว้
ชาวนา
บ่หรือยังไง
อ๋อไวอีหลีพี่น้อง
พูดพูดน้อยๆเดียวกัน
อ่ะตู้วางจับให้นะ
ลูกสาวคอยดีพี่น้องคุณ
ไปจับนำกันเนี่ย
นั่งมะนาวลูกก้าก็ซอยแม่ก็เป็นผู้
รับหนึ่งรับโทรศัพท์ก่อนไปหาลูก
เดี๋ยวแต่แต่
หาน้ำกันหาจับใส่กันจับให้เห็น
โอ้ยแอนต่อยเพิ่นสามแม่สี่แม่ทุกคนเลย
ลองของไง
ปกติกระดำหน้าให้เป็นอยู่บ่ลูก
เป็น อันนี้น่ะบ่เป็นตอนนี้บ่เป็น
ดำไว้อยู่บ่เจ้านะ
มันจะลูกก้าเนาะ
สาวพรเพิ่นบ่เป็นนะ
เดี๋ยวจัก จักมือสิพามา
โอ้
จ้า
เบิ่ง
ผู้เอื้อยน่ะบ่เป็นเป็นแต่ลูกก้าเนาะ
ลูกก้า
ได้ว่าเพิ่นลกแต่เพิ่นแล้วก็แม่มัดให้ก็ได้แบบเก้าสามืสิบ
อ ม ผู้ของเอื้อยเพิ่นพี่น้องเอ้ยก็มันเหี่ยวบ่ได้ได้นี่
เอาใจนาบุเรนับไม่ได้อยู่
อืม อืมแต่ก็ลกไว้ที่สาวแดงน้อยแป๊บเดียวหนึ่งสาวหลาน้อย
อืมซอยกันได้พุทธมัดสองมัดก็เป็นเงินเอาเลย
อืม แม่น
บ่ต้องขี้คร้าน
แม่น
มัดหนึ่งกับเงินพันหนึ่งอะเด้
แม่น
คันเอาเฮ็ดพันหนึ่งก็พอ
เราดูอยู่ สาวหลาน้อยเราดูอยู่เบิ่งเราลกนี่
เฮ็ดอยู่ เพิ่น เนี่ยนี่แล้วเพิ่นเป็นสาวแล้วเพิ่นก็บ่อยากเฮ็ดปานใดเพิ่นก็
มักสวยมักงามบ่หรือจังได
แม่น
ตอบ
ว่า
เฮ็ดได้เนาะผู้สาว
เราต้องซอยแม่แหล้ว
ก็เจ็ดไว้เลยรุ่น
อืมครับแม่นและกำลังวัยรุ่นและสิบห้า
แม่น
ตามภาษาเด็กน้อยเนาะ
น้ำประชาเด็กน้อย
เฮ็ดเป็นอยู่เด้เวียกกันเด้
อ๋อแม่นแล้ว
เป็นหนึ่งข้าวหนึ่งน้ำเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเป็น
เป็นบ่
เป็น
เฮ็ดเฮ็ดเอลาบ้ามะนาวชื่อขนมมาให้หลายๆกู
อื้อหือ
นางมะนาว
<laughs> น้ำมะนาวเต้นโตด
มัดหนึ่งกับพันหนึ่งเลยฮะ
<laughs>
มาละพันบ่เอ้ย
มัดละพัน
อ่าหาก็จะ
มัดละพันสิบมัดสิบพันเนาะ
ฮะก็ สักได้จักพันรุ่น
นะฮะพอไปก็ไม่อยากให้ได้พันหนึ่ง
มื้อหนึ่งฮอดบ่ร้อยมัดบ่เอ้ย
ไปตลาดขาดเงินพันหนึ่งก็ได้กลับมาคือเก่าอ่ะ
ก็แค่แน่ว่าบ่เมื่อยก็ได้มัดแต่หา
แม่น
อืม
ค่ำ
ชื่อ
น้อง
เมื่อย
ของ
หลาน้อย
แล้วก็
เพิ่นเงินบ่พอพันกีบ
กำลังลกกาได้พี่น้อง
ห้าสิบ
นี่เพิ่นก็บ่ได้ขายให้ได้ทุก
เอ้ย
แม่นสิรู้ไหนดิ
คนเลย แม่นพันกีบเพิ่นก็บ่ลดให้แท้ๆเลย
แม่น
เป็นผู้กินเหนียวเนาะตัวง่ายก็ลดให้
แม่น แม่น
บ่มีกุบบ่มีหมวกเนาะ
คุณเอาคุณ
มันก็
อืมเนาะ
ยกของไว้หาบ
แดดซ้ำทุกคนเลย
เอาบ่
ไฟกันอยู่พี่เนาะ
แม่แม่อะผู้เป็นแม่เจ้า
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง มานับเอาเพิ่นได้จักมัด
แล้วคือบอกว่าเตะมัดก่อนเลยเอ้ย
จักหน่อยก่อนจักหน่อย
แม่นจักหน่อยมันเหี่ยวได้เอื้อย
มันจะมามันเหี่ยวก่อนได้นี่
ถ้าให้กระเจ้าเป่งน้ำมาให้ดูดน้ำมาให้
อ๋อบ่มีน้ำเตะเนาะ
แม่น
เพิ่นกำลังไปดูดน้ำมาให้บ่
เพิ่นว่าสิมาดูดน้ำเพิ่นยังยาก
สามสี่แสนนี่จะเอาบ่แต่ละ
สอง
เวียก
ร้อย
สอง โอ้หลายพันเติบได้พี่น้อง
เนาะ ไว้เลยมือน้องหลาหน่อยกับผู้
ไปแล้ว
โฟกัสอยู่บ่กล้องข่อยนะ
อืม ไปไปไปขึ้นข้างหลังจ้ะ
วัดสว่างนี่อยู่บ่น่ะ
เอามาว่านนี่ก็เจ้าว่า
ได้
อ้าวว่ะ
จ้าบรรยากาศต่ำๆน้ำบ่มีเนาะพอดีแบบ
ก็เจ้ามาเพียงในเฮือนคือเจ้านะว่ะโอ้ยมาสัมภาษณ์ว่ะ
อ่าเป็นตมแบบนี้ นะทุกคนเนาะ
อืม
สัมภาษณ์คนถูกคนยากว่ะ
มันก็เลยแบบ
อ่าสบายดีเด้อเอื้อยเอื้อยพรบ่
เตะบ่ออกตี
แต่
แม่นบ่
บ่ออกเนาะที่ตมติด
พรสื่อพร
มาสว่างคอย
เจ้า
หลาย
จับเอง
เอ้ยจ้ะแม่
หลายทุกคนเลย
สื่อเพลง
โอ้สบายดีแม่เพลงเอื้อยพร
สบายดี
มื้อนี้กะเนาะ
ตอนนี้ก็
อืม
บุกถึงบอนเพิ่นรับจ้างเนาะมื้อนี้ก็คือว่า
ตามออกมาเบิ่งน้องหลาน้อยกับแม่เพิ่นตกกา
เลย
เพิ่นมารับจ้างลูกค้า
แต่ก็ลุกไว้ได้บ่ตะวันเด้
ลกไวเนาะ
ก็โอ้
แม่น
โอ้ลกไวก็ได้หลายได้เงินหลายเนาะ
ความทุกข์ความจนเนาะความทุกข์ยากลำบากเกิดมา
ลกกาก็ได้หน่อย
เลือกเกิดบ่ได้ก็ต้องเฮ็ดบ่ตะวันเด้
มาก็ช่วยแม่
แม่
เดี๋ยวเฮาก็นำเสนอพ่อแม่พี่น้องด้วยความจริงเนาะเด้เอา
งาน
เพิ่นมาลกการับจ้าง
มัดละพันเรื่อย
แม่น
เนาะมื้อนี้มัดละพันกีบ
เลย
มัดละพันเนาะ
ทุกคนเลย
บ่ปากบ่ตีนี่พี่น้องเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานไวๆได้นี่
บ่แม่นหน้าเพิ่นเอง
จ้างมัดสองเนาะอันนี้เพิ่นมาจ้างมัด
น้องหลาน้อยเฮ็ดเวียกไวๆได้พี่น้องเอ้ยบ่ได้แม่นว่าสิค้านได้นี่
จ้าเพิ่นก็ใหญ่ใหญ่ผู้
เวลาคนบ่มีคนแล้วเพิ่นก็มัดสองพัน
จ้ะ มันนี่ว่าคนยัง้บ่ได้ลำหน้าลายมันยังว่างเวี
โอ
โดย
ยกอยู่เนาะ
โดย
อืม ตั้งแต่นั้นหมูอันเสือจะมีหมวกจะคือว่าเสือไป
เออใส่หมวกหน่อยลูก
อะไร
เพิ่นลกเพิ่นลกไว้ได้หมวกเห็นดิ
ตาดำได้ฮะ ตั้งที่เป็นสาวฮะ
เพิ่นลกไว้ได้เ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 ด้
เนาะเพิ่นปล่อยมาเนาะ
อืม
เพิ่นไว้ได้บัตะวันได้ลกกะ
น้องมะนาวยังมีหมวกผู้โลกเคียงข้างแม่ผู้ทุกคนเลยผู้ใดเป็นแต่เอ็นดูเนาะ
บ่ใช่ว่าเพิ่นเงาะแป้นต่อ
เออ
<laughs> อารมณ์ดีแล้วเราสว่างเนาะ ลกกาตักแดกกับหัวยุ่มๆแล้วอารมณ์ดีอะไร
ไป
เป็นคนแบบ
เอ้ยสาวละน้อยอืม
สะพรบ่ สะพรน่ะเสือไหมเพิ่นดีใจดอก
อืม
เป็นคนอารมณ์ดีเนาะหันหน้า
มื้อนี้นะ
คนอารมณ์ดี
มาทางนี้เรื่อยเออเราหันมาทางนี้
แต่เพิ่นให้ก็บ่ได้เว้าอีได้
อ
โอ้เพิ่นก็ให้กี่เป็นบ่เพิ่นก็
ืม
ยอม
<laughs>
<laughs>
เราว่าอ้าว
บ่เอาว่ะ
ว่าเอาเพิ่นว่า
ถ้าจะได้ผัวบ่ว่าซั่นบ่เอาเพิ่นว่า
น้ำแม่ก่อนเนาะ
แม่
ให้ได้พี่น้องสาวละน้อยแล้วก็ลุกเป็นได้ ไผว่าว่าเราเฮ็ดบ่เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเบิ่งดูน่ะหันหันหัน เฮ็ดก็บ่ปากบ่เว้าอิสระน้อยเนาะ เฮ็ดเวียกก็ได้
ก็เวลาเราเฮ็ดเวียกเราตั้งใจได้สักกึมเราบ่ปากบ่เว้าเด้
อืมแม่นเราคน แม่นเราตั้งใจเฮ็ดเวียกได้เราบ่สิคนเอะอะได้สว่างเลย
ดำนาก็เป็น
คนเอาการเอางาน
ดำนาเลยนะ ดำนาก็เป็น
น้องหมักนาวอีกเด้นี่ตะไคร้น้องหมักนาวนั่งคักแท้บ่น้องหมักนาวนี่
เวลาน้องเฮ็ดเวียกน้องก็ตั้งใจเฮ็ดเวียกได้พี่น้องเอ้ยก็ถือว่าเป็นเด็กดีผู้นึงอยู่ซอกกึมก็ สังเกตการเนาะมาเบิ่งเป็นหูเป็นตาค่ะพ่อแม่น้องเอฟซีอยากซอยเนาะเราเนาะ
มื้อนี้นี่เบิดบ่ตาหนึงนี่เอ้ย
บ่เบิด
ก็ได้เด้อพี่น้องเด้อบาง
อ๋อ
มาจากมือแล้วมาโลกาให้เพิ่นนี่
อีกจัง
อากมามานี่เมื่อวานนี่
หากมามื้อนี้
เด้
ซุมเจ้ามาแล้วคอยหายอันไป ไปค้นทงเข่าให้กับเจ้า
อืม
หากระลบได้เจน้อยหนึ่งเนาะเพิ่นก็หาก็ได้เช้าหาสหกมัดมัดเบิดนี่ก็สิได้อยู่สามสี่สิบมัด
เลย
มาแต่เช้าคุณบ่มาน่ะเถอะ
มาแต่เช้า
โอ้แต่เช้าหากได้กล้าเช้าหกมัด
เลย
ถือข้าวถือน้ำมากินบ่น่ะ
ซื้อข้าวที่น้ำมากิน
เออคันสิย่างเมื่อกับบัดเมื่อยแล้วบ่อยากฮอดย่างแน่เนาะ
บ่ไหว้ดอกเมื่อย เพิ่นสิไปสิมา
เมื่อยแล้วเบิดแห้งย่างเมื่อแหละห่วยสิให้สิห้องแล้วบัดอันนี้ใครแน่เมื่อยแล้วไปเขากินข้าวโลด
เออ แม่
ไว้อีหลีเนาะน้องเพิ่นลุก
แม่น
ใครในแต่เอื้อยพรเพิ่นนี่แหละโลกะแต่สิบ่เมื่อยยิ้มเป้ยเป้ยเนาะ
แบบนั้นแหละ
<laughs>
เป็นคนอารมณ์ดีเนาะ
แม่น
คนบ่ปากว่าเฮ็ดเวียกเยิ่มได้
แม่นแบบเอ้าก็ยิ้มได้อย่างเช่นเอื้อย
เฮ็ดเวียกนานขึ้น
ก็
พรนี่เนาะเราอารมณ์ดียิ้มผู้เดียวแล้วก็สิเมื่อยบ่น่ะยิ้ม
แม่น
หายทง
ตลอด
อืม
โย่ทงเขาอันล่องให้กับเจ้า น้ำแม่
อืมโอ้น้องหล่าน้อยไว้อีหลีพี่น้องลูกกานะ
ไว้อะไรผู้
สี่แม่ลูกเนาะซอยกันโอ้
แม่
น้องมะนาวก็ยังเป็นพุ่นน่ะ
น้องหล่าน้อยมานี่ได้บ่ลูกจะให้อย่าให้อย่าให้พี่น้องพ่อแม่ เอฟ ซี เห็นน่ะนี่เออนี่ทางนี้อะไรนี่เออ
มาข้างนี้ก็ได้
แม่นี่ข้างบ่อตะวันนี่นี่บ่นี่นี่จะเห็นคัก
แม่นเอื้อยพรก็หันหน้ามาทางนี้เด้อ
สกึมไปอยู่ทางหน้าบ่ได้
เอฟ ซี อยากเห็นหน้าเจ้า
เป็นหลังเออ
อืมกินเอากวดกวดมันนี่ผู้ ไว้ได้เพิ่นเฮ็ดเวียกนะเห็นบ่เฮ็ดเวียกบ่ปากบ่ติงคนเฮ็ดเวียกดุได้นี่คนเฮ็ดเวียกยืมได้นี่
แม่นคนขยันคนบ่ปากคนขยันเนาะ
เราตั้งใจเด้เวลาเฮ็ดเวียกเดี๋ยวบ่ต้องปากต้องเว้า
คนเว้าหลายเนี่ยเวียกเว้าเว้าได้แต่เว้าเฮ็ดเวียกบ่
เราแล้วขี่ลมบ่ตู้คือเจ้านี่บ่
<laughs> คนขี่รถน่ะเวียกบ่ได้เพิ่นว่า <laughs> เว้าหลายโพดบ่เฮ็ด
อืม
เป็นคนตั้งใจเนาะ
<laughs> บ่แพ้คนตั้งใจคนบ่ปากเฮ็ดเวียกเฮ็ดเวียกสิได้หลายไว
อ่าเอื้อยพรก็ยิ้มเปื่อยๆอยู่อารมณ์ดี
ตู้ตะวันนี่ก็ขี่ลมนี่เบิ่งให้แล้วนี่
จักหน่อยหนึงนะเนาะเอ้ย
อืม อย่าได้ตู่ตะวันได้เจ้าเอ้ยอย่าได้เจ้าอย่าขี่ลมได้
มื้อหนึงนี่เจ้าลกได้จักมัดเอ้ยปกตินี่ ถามว่า
ได้ ตั้งเถื่อก็ได้เป็นร้อย
รวมสี่คนนี่บ่
อืม ก็แล้วแต่กล้าเนาะคันกล้าง่ายลกไว้ก็ได้เนาะ
เลย ได้แต่ก็
สี่คนร้อย
เดี๋ยวมื้อหน้าคันมาซื้อๆส่งขายาวมาฝากน้องหลาน้อยเนาะพี่
เลย
ไปซื้อหมวกซื้อซื้อกรุ๊ปมาให้
เนาะส่งขายาวเพิ่นบ่มี
เก้าสามสิบ
เพิ่นนำ
โดยโดย
เนาะเพราะว่ามันหลายคน
ให้เพิ่นมาเฮ็ดเวียกเวลาเพิ่นมาเฮ็ดเวียกนำแม่ก็ใช่
แต่ว่า
อืม
กล้ามันคือว่าเนาะเอ้ยก
ใส่เนาะ
โดย
ล้ามันบ่บ่
เลย
บ่พอยเนาะ
เสื้อกับเพิ่นก็มีตัวเดียวเพิ่นว่านี่นี่
กล้ามันจะโปกเลยเด้นี่
มันเข่าสิบสอง
จนเก่านุ่งจนเก่า
อืม
สิบสองเด้
เลยพี่น้องเอ้ย
หื
เข่าสิบสอง
เหมือนลงมาเฮ็ดเวียกซ้ำมื้อนี้เนาะ
เขาพันสิบสอง
โซคือมีอยู่เสื้อแบบนี้เสื้อแก๊ปซื้อ้แน่
โอ เขาพันสิบเอ็ดเขาพันสิบสองเนาะพี่น้องเนาะบ้านเฮา
ซื้ออยู่แน่นะโตห้าร้อยบาทเพื่อเสื้อมาให้เพิ่นก่อนนะบรินุ่งจะอยู่ใส่ได้ไปหาก่อนบัดนี้แหละ
สิบสอง
มีมีหลายโตจะมาให้แมน
มื้อนี้นุ่งมาเฮ็ดเวียกแล้วก็เปื้อนนะเด้ฮะ
แมน มีเสื้อหลายโตได้สิมาให้เพิ่น
บ้านบ้านหนึ่งเป็นห้องอย่างหนึ่งหั้นนะ
แม่น แต่ละคนสิตั้งชื่อให้คือกัน
บางในหัวเข่าจนด้านจนโปกบ่ได้นุ่งส่งขาสั้นเจ้าใหญ่เป็นสาวได้ลูกเด้อ
รักษาผิวเลย
นุ่งส่งขายาวบัดนี้เด้อ
<laughs> นุ่งขายาว
ระวังต้นโตแข้งขาบ่ค่อย กระตูดกระตีดตะโอ้ยแบบว่าหน้าตาได้งามๆหนึ่ง
แม่นเป็นผู้งามเลย
อืม
หุ่นดีน้องหลาน้อยนี่
มึงพี่น้องไปไว แมนแมนผู้
ขี่รถจักรบ่มา
เที่ยวขนาดหุ่นเพิ่น
พากันขี่รถวิโก้เขาเลยมา
เนี่ยจอดอยู่เทิง
เงียบไปทางบ่อตะวันบ่เห็นน้อง
อืมไป
เงียบไปจะ
ไปเจ้าเออ
ขอยสิอัปเดตเราให้เรียกเป็นแค่บอกผู้ลางคนมาดราม่าเราบ่ได้บ่ได้ขอยต้อง
เป็นแต่บนนั้นโลกากันเนาะโอ้โห
คอยต้อง
เป็นจังได้เราน้องหลาน
คอยต้องไขข้อข้องใจบ่ตะวัน คนเดียวมาเว้าดราม่าซะนี่ข่อยบ่มักข่อยก็เลยไขข้อของใจพี่น้องเอ้ยเว้าหยอกเว้าหัวกันเด้อ เว้าผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยเด้อจ้าเด้อทุกคนเด้อที่เจ้ากึมเว้าบ่ดีเว้าไปก็ได้
ไปซอยลูกสาวหน่อยแนวตะวัน
เว้าไปพอได้หยอกได้หัวกันเนาะพี่น้องเนาะ บ่เว้ากับบ่ได้หัวเนาะพี่น้องเนาะเว้าหยอกกันเว้านัวหัวม่วนเนาะพี่น้องเนาะ เว้าไปเฮ็ดไป ให้กำลังใจน้อง
เออหันหน้ามาทางนี้เอ้ย
หลาน้อยเนาะพี่น้องเนาะ คนเฮาเพิ่นจะได้เงินแต่ละกีบแต่ละอาแต่ละบาทมันลำบากซำใดเนาะ เพิ่นก็เฮ็ดเวียกงอมงอมอยู่เฮ็ดด้วยความแบบทุกอย่างลำบากเนาะ
ดูจากเม็ดของน้องเลยเนาะ
ในครอบครัวเลยนี่
ผู้ลางคนว่า
รับจ้าง
คือลูกสาวกึมเนี่ยผู้ลางคนผู้ใหญ่มันก็บ่ได้เฮ็ดเวียกบ่ได้เป็นได้นะก็ได้คือกันนี่แหละกับน้องหลาน้อยสูงสูงกว่านี้อีก
น้องมะนาวนี่โลกว่าเรื่องเขียนชื่อเป็นนะพ่อมะนาว เป็นหนึ่งไปเทิง
บาจากไปดินก็ไปแล้วได้นะก็บาเพิ่นจะเฮ็ดไปก็เฮ็ดอันนั้นก็ได้
เงินแล้วแห้งแล้ว
เฮ็ดเวียกบ่ปากบ่ติงเป็นได้เมื่อยบ่น้องหลาน้อย
แน่ที่ดินถึกผม
ไอ้พร
บ่เมื่อย
แม่อยู่บ่คุณแม่
อืม
เฮ้อจ่าพรมันเมื่อยพี่น้องเลย
มื้อนี้พี่น้องแต่อีตน หัวเข่าด้านโปบ่เลยพี่น้องหัวเข่าด้านโปบ่เลย
กล้าตากแดดเมื่อยบ่บ่
โอ้ย สาวพรยังบ่มีนามสกุลเนาะ
อีตนเด้พี่น้องเอ้ย ผู้ได้หาอีตนทงสารน้องหลาน้อยก็อยากซอย
สาวพร
สะพอนบาแม็กได้พี่น้อง
เหลือน้อง ก็ยินดีได้พี่น้องเด้อเฮือนก็ยังพอมี
ยังไงก็โอ้ย
เฮือนก็อยู่พุ่นแหละเฮือนก็อยู่พูนอยู่ทางในบ้านผู้เฮือนอาศัยเฮือนพี่น้อง
สาพรบ้านเราเด้อนี่สาพรบาแม็กได้
เฮือนอยู่ตูบบ่แม่นอยู่เฮือนดอกอยู่ตูบเฮือนครัว
หันหน้ามาทางนี้เลยเออลูกทางนี้นี่งาม
เพิ่นมาซอยข้าวนะกินได้แจ๊กจักมื้อบัดน่ะเพิ่นมาซอยข้าวนะ
กินนะ
อืม
ประมาณ สองสามเดือนพุ่นแหละ
โอ้โดยโดยโดย เอฟ ซี เพิ่นถามมาเพิ่นก็ว่าอยู่เพิ่นก็สิได้กินข้าวได้หลายเดือนแล้วเพิ่นเห็นคนมาซอย เขาก็บ่ต้องซื้อข้าวด้วยเนาะ
โดย
มันมีแห้งไปอีกเนาะวันนี้เนาะ
ซื้อแต่กลับเนาะ
ยากเนาะพี่น้อง
โดย หาแต่เงิน
โอ้ยอันนี้ต้องชื่อกับข่าววันนี้
ขึ้นมาแบบนี้เนาะ
โดย
แต่ว่าดินมันเป็นดินทรายมันกับบนเหนียวปานใดเนาะนี่
เพิ่นคือดนแท้เนาะหรือว่าเพิ่นค่าเฮานั่นนั่งอยู่นี่บ่เพิ่นจังว่าว่าเปิดน้ำใส่จักเทื่อ
พี่น้องเอ้ยหากมันกับโปดโปดเนาะ
บ่เพิ่นยังยากงานเพิ่น
หากโปรดแปลว่าหยังสลาย
จักได้แล่นไปบัน
หากหลาย
คือ
มันโลกยากบ่
ชวน
เจ้าของหน้านี่เพิ่นเป็นเป็นเจ้าของสวนยางตัวนั้นบ่
ที่ดินขึ้นหลายเอิ้นว่าโปด
มันโลกยากบ่ป้าแต่สิเมื่อยบ่เมื่อยบ่น้องล่าสู้ๆ
แม่ ดินขึ้นหลายมันก็สิเอิ้นว่า
เพิ่น
โดย
โปดเนาะ หากมันยาวเด้หากมันสั่นมันก็ค่อย
เพิ่นก็สิเป็นคนมีเงินเติบในบ้านเนาะ
ก็แต่กี้ก็เพิ่นก็เป็นคนจนคือกันนั่นแหละมันเพิ่นหัก
อ๋อ
แบบ เขาเจ้าหาเงินแบบอันนั้นหั้นนะแบบ ขายหันขายนี่ขายข้าว
มันค้าขายเป็นเนาะ
ดวงไผดวงมันเนาะเอ้ยเนาะวาสนาเพิ่น
แม่นคนเฮามันก็ต้อง
วาสนา
ไอพรตะกี้ไอพร
ดิ้นรนคือเว้าแหละ
อันที่กันแล้วนี่วาสนามีคนอีต้นทงสารนี่ก็มาเฮ็ด
ดิ้นรนถูกทางมันก็รวยเอื้อย เนาะ
ตะกี้แบบ
เพื่อนมาซื้อดินให้น้องละน้อยแค่แน่อีต้นละน้อยคอยเด้เฮ็ดเวียกนี่
ตะกี้เนาะ
อืม
มีผู้บ่าวแล้วบ่เอ่ย
เฮ็ดเวียกเป็นได้พี่น้องเอ้ยเด้อ๋อตัว
อ้ายังโสดอยู่เนาะ
ไว้ได้พี่น้องเอ้ยปุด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 ผู้เอ้ยเพิ่นเฮ็ดบ่ได้มันสิขี้คร้านเด้อบ่ได้เว้าน้องขี้คร้าน
จ้ะ ยังโสดเดียว
อย่าเด้ออย่าเด้ออย่าเด้อ
หลายมัดอยู่เด้หะเนาะ
อืมเพิ่นได้ว่าน้องละน้อยคอยขี้คร้านอย่าเด้ออย่าเด้อเอาความจริงมาเว้าเด้อนี่เด้อบางเนี่ย นั่นนั่นพุ่น พุ่น คำคนเฮ็ดเวียกบ่เป็นสิเป็นจังซี่
ดำไห้ดำหน้าเพิ่นก็ซอยนะเท้าเพิ่น
คุณน่ะ ไวขนาด ลกกวดกวด
อืม
อืม
กวดเขาว่าพี่น้องฟังเสียงเพิ่น
สาวลายยังบ่ซ้ำซ้ำได้นี่
เฮ้ยข่อยเฮ็ดบ่ได้เป็นได้ข่อยนี่
บ่ได้เรื่องเจ้า
แม่มาว่าจะเจ้าจากเบิ่งเจ้าแม่เอ้ยว่า
อืม
เบิ่งก็เฮ็ดอะไรแล้วแม่ก็บ่มีเวลาว่ะ
รอเพิ่นเปิดน้ำมาดีกะยวกยวกเอาจับมัดจับมัดได้เนาะ
แม่ก็บ่มีเวลาสิให้เขาเจ้าเบิ่งว่ะ
แมน
กล้าเพิ่นกะกล้าของงานเนาะพี่น้อง
อืม
คือแต่ละมื้อเจ้าไปเรียนอยู่ไสเนี่ยเอ่ย
กะสิบ่ยาวปานใดเนาะก็ประมาณ
นอกจากนี้นะ
คืบปลายๆเนาะ
นอกจากนี้ก็ไปหายทง
หายตรงหายหายอยู่นี่บ่หายนะ
หายอยู่คือบนทางภาษาบนทางนั้น
เดี๋ยวสิพาน้องหลาน้อยขึ้นไปเทิงเทียงพี่น้อยให้เพิ่น
ถ้าน้ำบ้านที่ฮู้เนาะทางภาษา
เป่าตะวันจากลมน้ำเพิ่นไปน้องหลาน้อยเฮาขึ้นไปเทิงเทียงปะลูก
ก็มีสื่อ สื่อไปจังซั่น
เมื่อยบ่
โดยโดย
ไปไปล้างมือบัดนี้
มามื้อหน้า
เฮ็ดเป็นได้น้องเฮ็ดเวียกเป็นได้นี่
ท่านบ่พ่อเจ้าอยู่เฮือนแหละ
ผู้เพิ่นเฮ็ดเพิ่นเฮ็ดเพิ่นลก
ประมาณนี้ก็จะไปหาอยู่หันหั่นน่ะ
โดย
ไป
มันมีแบบ
เดี๋ยวสิพาน้องหลาน้อยไปเลยติดเอาขอขอเบอร์ติดต่อเพิ่นไว้เนาะเผื่อเฮามาหารอบหน้า
สื่อไปแล้วก็ อันนั้นได้แบบตู้อันจะเจ้าขายน้ำอ้อยให้ได้สีชมนะ
อืม
เพิ่น
มาเพิ่นนี่มันโชคดีว่าพ่ออ้ายคนหนึงเราอยู่ตรง
ป้าเพิ่นโลกแก้วโลกก้าโลกแก้วโลกก้าหักกันแล้วผู้ล้างมือล้างตีนผู้เอ้า
พันกับน้ำบ่
มาบอกอ้าย
ป้าโทษผู้
หอย
นุ่งส่งตัวขาสั้นเพิ่นมีส่งตัวเดียวเพิ่นน่ะโอ้ย
เราจะมีคน
มื้อหน้าซื้อมาผากดอก
อาจารย์เฮาขอตัวกลับก่อนเด้อเด้อ
ขอบใจหลายๆเด้อ
อยู่ดีมีแฮงเนาะ
โดยโดยโดยขอบใจหลายๆมื้อหน้าสิมาใหม่ไปก่อนเด้อ
โดย ดิ้นรนต่อไปเอ้ยเอ้ยเนาะ
สะพรได้ไปก่อนเด้อสะพร
ชีวิตก็เป็นก็ดิ้นรนต่อไปหั่นแหละเพื่อปากเพื่อท้องเนาะ
เฮ็ดอะไร
สบายดี ป้าฝูงนี่แนมมาแนมมา
มะนาวมาเมื่อกันเด้อแต่มันมะนาวเด้อสบายดีล่ะ
ฮ้อนบ่ ไป ไปน้องแดงน้องละ
อ๋อหนักมะนาวสบายดี
เสากึ่มมาตามหาน้องน้องหลาน้อยกับแม่เพิ่นอยู่ทุ่งนาเนาะเพิ่นเนาะ เพิ่นก็ลูกกาซอยแม่เพิ่นแล้วแล้วกี้นี่เสากึ่มก็สิได้กลับเมื่อบ้านเมื่อเฮือนเนาะ
กามื้อนี้ก็สิพาน้อง
ฝากพ่อแม่พี่น้องทุกคนกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจเสากึ่มใจสว่างเด้อพี่น้องเพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆและก็เพื่อที่อยากซอยเหลือเพิ่นเนาะเข้ามาก็เซิร์นได้เนาะเพิ่นเนาะเฮาก็ยินดีจะเป็นสะพานบุญให้น้องเพิ่นเนาะ
เมื่อส่งก่อน เพิ่นเป็นลม
โอ้พี่น้องเอ้ย
แม่เพิ่น
มื้อนี้พากันมาลุยถึงทุ่งไร่ทุ่งนาผู้
ว่าจะตกกันหน้าเด้
เอาพวกกูเว้ย กะคือพี่น้องเห็นนี่แหละทุกอย่างลำบากเนาะพี่น้องเอ้ย
ตกหน้าเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ
เพื่อจะได้เงินแต่ละบาทแต่ละกีบแต่ละอาร์ตนี่แสนลำบากกะ
เบิ่งเด้อมันมีแตกมีต่อเด้อที่หัว
ผู้ใดที่อยากให้เป็นสะพานบุญจากซอยเหลือน้องหลาน้อยกะเซินเด้อพี่น้องเด้อ
ตาที่ประมาณ
เฮายินดีจะเป็นสะพานบุญให้ทุกคนเนาะ น้องก็เป็นคนค่อนข้างที่น่าหัก
ออกจากบ้านก่อนจะคนเองประมาณนี้แหละเนาะ
เดี๋ยวพักกันยางกลับแล้วบัดนี้ <laughs> ใส่เสื้อตัวเก่าแต่อีต้นน้องค่อย กะฝากผมให้พี่น้อง เอฟ ซี บสุขุสุขคนเด้อเจ้ากดติดตามกดไลค์กดแชร์สกุมใจสว่างเนี่ยเดี๋ยวพี่น้องเพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆขอขอบใจพี่น้องทุกคนที่เข้ามาเบิ่งคลิปแต่ต้นจนจบแล้วก็ ขอโทษขออภัยถ้าสกุมบอกผิดพลาดประการใดก็ขอโทษหลายๆเด้อพี่น้องเด้อคลิปนี้สกุมกับเสไดลาจบคลิปไปก่อนสกุมกับเสไดกล่าวคำว่าสบายดีจ้ะสบายดีน้องหลาน้อยสบายดีสบายดีเนี่ย
สบายดี